เหนื่อยแต๊ๆ เฮ้อ อุตส่าห์ดันด้นมาจัดไก๋นี่ เถอะ กว่าจะนั่งรถลงเรือขึ้นเครื่องบินมาตัวเนี่ยนะ โอ้ โต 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 อก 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 เฮ้ย อกอีแป้นจะแตก น้ำเปล่ามันก็คือน้ำเปล่าครับ ป้อแม่ปี้น้อง รสชาติมันจะต่างกั๋นอย่างใดนะ ปี้หนาน เอา เรามาเริ่มกันด้วยน้ำเปล่านี่แหละ ตามหลักการของการชิมเครื่องดื่ม หนึ่ง มีอะไรนะฮะนี่ที่จดเมื่อกี้น่ะ โอ้ โอ้ ถูกต้องแล้ว รูปลักษณ์ รูปลักษณ์ ยกตัวอย่างเครื่องดื่มนี้ รูปลักษณ์ รูปลักษณ์ที่เห็นเป็นอย่างไร เช่น ตัวผลิตภัณฑ์ มองเห็นแล้วมีความดึงดูดให้หยิบไปลองไหม ให้ความน่าสนใจเพิ่มความอยากดื่มไหม ตัวผลิตภัณฑ์เป็นอย่างไร เหมาะมือไหม หยิบจับสะดวกสบายไหม แบบนี้ อย่างที่เห็น วันนี้หยิบจับสบายไหม เหมาะมือไหม หนักไปไหม แบบนี้ โอ้ นี่คือตามหลักการการชิมเครื่องดื่ม หนึ่งคือรูปลักษณ์ นี่แบบนี้ จับแล้วถนัดมือไหม จับแล้วหนักไหม ดู นี่ นี่ หยิบจับง่ายไหม ใหญ่หรือเล็กไป กับเครื่องดื่มแบบขวดแบบน้ำแบบนี้นะฮะนี่ ครับผม เช่นน้ำเปล่านี้ หยิบจับเป็นยังไงบ้าง เหมาะมือไหม เหมาะมือไหม แบบนี้ เห็นแล้วเป็นยังไง เห็นแล้ว โอ้โห อยากน่าลอง อยากน่าดื่มไหม น้ำเปล่าเห็นนี้ปุ๊บ เวลาเราไปตามร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ เห็นแล้วปุ๊บ น่ามอง น่าหยิบจับไหม แบบนี้ แล้วฉลากผลิตภัณฑ์เป็นยังไง อ่านดูสิ เห็นตัวยี่ห้อ เห็นตัวแบรนด์ชัดเจนไหม แบบนี้ เช่น ตัวอย่างตัวนี้ น้ำดื่มสิงห์ สีเป็นสีฟ้า รู้สึกแบบสดชื่น สดชื่นแบบเนี้ย สีฟ้า เห็นแล้ว โอ้โห สะดุดตา อยากจับพอดี การจับกระทัดรัด ไม่ว่าจะเป็นมือผู้ชาย ผู้หญิง หรือว่ามือเด็ก มือคนแก่ จับได้สะดวกสบาย ถือง่าย จับง่าย ไม่ลื่นมือ จับง่าย ถือง่าย ไม่ลื่นมือ โยนก็ได้ จับกระชับมือ ล็อกได้ ล็อกแน่นๆ แบบนี้ สอง สีเป็นอย่างไร เช่น สีของน้ำเปล่าเป็นอย่างไร มองเห็นแล้วน่าดื่มไหม แบบนี้ สีของน้ำเปล่าเป็นสีใส ต้องไม่มีอะไรเจือปนอยู่ในน้ำ หรือไม่มีตะกอน อย่างที่เห็นแบบนี้ แบบนี้ เป็นสีใสไหมฮะนี่ มองดูสิ นี่คือสีของเครื่องดื่ม ยกตัวอย่างนี่คือน้ำ สีของน้ำเป็นสีใสไหม และมีอะไรอยู่ข้างในไหม มีตะกอนไหม ฮะ โอ้ พลังอย่างกา หรือมีสิ่งเจือปนต่างๆ อยู่ข้างในไหม นี่คือสีของน้ำ 3กลิ่นเป็นยังไงเราเครื่องดื่มกลิ่นเป็นยังไงน่าดื่มไหม เวลาเปิดดมกลิ่นปุ๊บก็ทำให้เราอยากดื่มในเครื่องดื่มนั้นๆ แบบนี้ ครับสี่รสชาติของเครื่องดื่มเป็นแบบไหนเป็นยังไงเช่นน้ำนี้รสชาติของน้ำเป็นยังไงเดี๋ยวเจ้าจะได้ชิมและได้ทดลอง ในบทเรียนนี้ในการชิมน้ำเปล่า โอ้ ห้าประโยชน์เช่นน้ำเปล่ามีประโยชน์อะไรบ้างมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างข้อดีของน้ำเปล่าดื่มแล้วทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าช่วยให้อวัยวะในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดื่มน้ำตอนเช้าจะช่วยให้สมองได้รับการกระตุ้นหลังจากการตื่นนอนเพิ่มสมาธิในการเริ่มต้นวันใหม่ การดื่มน้ำทำให้ผิวของเราชุ่มชื่นสุขภาพดีแจ่มใสเปล่งปลั่ง และน้ำควรดื่มวันละ8 แก้วตามหลักโภชนาการอาหารนี้นะอย่าลืม ครับอย่าลืมนั้น น้ำนี่เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต ขาดน้ำเหมือนขาดใจขาดเธอไปใจฉันละลาย 6อื่นๆคือลักษณะพิเศษมีอะไรบ้างเปล่ามีลักษณะพิเศษตรงตามตัวเขาเลย คือไม่เน้นกลิ่นสีรสชาติ ที่โดดเด่นมากนัก สามารถนำไปใช้เป็นวัตถุดิบพื้นฐาน ในการทำเครื่องดื่มมากมายหลากหลายในทุกวันนี้ ทำให้การผลิตเครื่องดื่มแต่ละชนิดแต่ละยี่ห้อ ออกมามีความโดดเด่น ครับ ของตัวผลิตภัณฑ์นั้นๆซึ่งส่วนมากน้ำเปล่าจะเข้าไปอยู่เป็นวัตถุดิบส่วนผสมของเครื่องดื่มต่างๆเช่น กาแฟ ชาต่างๆนม น้ำผักผลไม้ต่างๆรวมไปถึงเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์เป็นต้น และตอนนี้เขายังมีนักชิมน้ำดื่มที่เรียกกันว่า Water Sommelier เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านน้ำดื่ม โอ้ หน้าที่คือการแนะนำน้ำดื่มที่เหมาะสมกับการดื่มให้เข้ากับอาหารหรือขนมต่างๆให้เข้ากันกับอาหารได้อย่างลงตัวสามารถจำแนกน้ำเปล่าแต่ละชนิดได้ และสามารถช่วยแนะนำได้ว่าดื่มน้ำแบบไหนให้เหมาะกับร่างกายตัวเองดื่มแล้วสุขภาพดีหรือทานอาหารแบบไหนแล้วดื่มน้ำอะไรให้รสชาติอาหารกลมกล่อมอร่อยยิ่งขึ้นทำให้การดื่มกินมีความสุข happy นั่นก็คือ Water Sommelier นักชิมน้ำดื่มถ้าว่าน่าสนใจก็เลือกไปฝึกฝนต่อกันได้ ส่วนตอนนี้ครับว่าเรามาวกถึงเรื่องการชิมน้ำดื่มขั้นพื้นฐานของเราดีกว่าแล้วหานี้เจ้าก็ลองชิมได้เลยชักช้าอยู่ใหญ่เครื่องดื่มอยู่ตรงหน้าเจ้านี้แล้ว
ก็แล้วแล้วแล้วเอาแล้วเอาแล้ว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 
ว่าแล้วเจ้าก็ลองชิมได้เลยหานี้ ข้าจะให้เจ้าชิมเป็น guideline เพื่อจะไปเรียนและฝึกฝนกันต่อ อย่างนี้กา ถึงจะเป็นผู้รู้ เหมาะสมกับเป็นเจ้าสำนักน้อย เออ เข้าท่าดี ดูภายนอกก็นึกว่าเป็นคนทำความสะอาด ก็ว่าผีบ้าตังใดบ่ฮู้ แบบนี้ก็ต้องตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ แบบจริงๆ จังๆ สักหน่อยแล้ว เอา จิมก็จิมน้ำเปล่า หมอกๆ สักกำเนาะ ป้อแม่ปี้น้องวัยรุ่น ลุยลุย จิมจิม ของแค่นี้จิบจิบ สบม ยห สบายมากอย่าห่วง จิมน้ำเปล่าครับวันนี้ แต่เธอ ถ้าจะเน็ตนอ